อ่ะแล้วไหนอ่ะ
ของหนูตอนนี้ก็จะมี เรื่องคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลือค้างอีกที่ Cambodia แล้วก็มีอีกที่คือระนองแล้วก็เร็วๆนี้กับ MV ก็คือทุกคนก็แบบมันเร็วเร็วหรือไม่ได้สักทีแต่จริงๆ
เออเมื่อไหร่จะมาเออ
อันนี้คือเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็จริงๆ ตอนแรก confirm กันไปแล้ว นิดนึงแต่ว่าเหมือนต้องกลับมาแก้นิดหน่อยเพราะว่ามันมีอะไรที่ไม่สามารถที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการ
อืม
เคาะกันใหม่ว่าแบบจะเป็นยังไงใช่
MV เหรอมีพระเอก MV ไหม
ใช่ MV
ม
กำลังไม่บอก
ี
อ่าไม่บอกซะด้วย
หรืออะไรยังไงก็ว่ากันสำหรับเรื่อง MV แล้วก็มีสิ่งที่อยากทำอยู่ก็ได้เสนอบอสแล้วก็เสนอพี่ๆทีมงานไปแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการเดี๋ยวคุยกันว่าเราจะทำยังไง
เขาบอกว่าฉันคือพระเอก MV ว่ะ
ไม่ใช่ พี่เราจะมาพระเอก MV
ทุกคนจะดูไหมเอางี้ก่อน คอมเมนต์มา
เออนี่ไง สมมติพี่โรชาเป็นนางเอก
อยากเลย
MV จะดูปะ